กันนะครับ
นี่วันนี้มี
รีวิว
ข้าวนะ
เซิร์ฟ New Origin Z
ชิ้นละ6-7 วัด เวอร์ไป เอาจริงนั่งแท้เล่นแป๊บเดียวก็เกลี้ยงแล้ว
ครับ ต้องดองกันนะครับเซิร์ฟนี้เพราะว่า
เนื้อนี่เขาชอบกินหนัง
ไม่ทันเขานะครับ เขาเติมกันเยอะครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวผม ขอดูผู้เล่นก่อน
นี่
วันที่20
กินหมูครับ ไม่ต้องกดยาครับ
ไม่ต้องเสียตังค์ 21เสียตังค์
21ก็ไม่ได้หยุดอีก
โอ้ย บอกว่าร้านนี้มันปิดเที่ยงคืน
มีเสียง แทรกซ้อน
ที่ 20 ตรงกับวันอะไร
ขออภัยนะครับ พอดีทำงานอยู่ครับ โอ้แหลก
ยังไงมันก็ต้องมา มันหยุด เอาจริงๆเลยนะว่ามันตรงกับวันอะไร
โอ้โอ้โอ้กระตุก
สนใจที่ไหนไม่สนใจเลย ทุกวันนี้ไปที่หน้าตาม
นักดาบได้เปรียบสุดครับถ้าพลังเยอะ
เน้น ไม่ใช่อีเดน
เราหาเลยครับ แต่ damage ไม่แรง
ใช้ตังค์ทำวิ่งไม่เคยชวนวิ่งหรอก นะ
ระบบเซิร์ฟนี้นะครับ ดีทุกอย่างครับ ภาษาไทยเล่นง่าย
เดี๋ยวปิดตาให้
ครับ ต้องปลุกเราครับ ไม่เดี๋ยวไม่ทันเขา damage แค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับ ดันสองคนนี้ เพราะว่า <laughs> พลัง
หันหลังเด้อ
เขาน้อยนะครับ
มึงจะหันหลังกับพี่อะไร
คลาสศูนย์
หันหน้ามาก็ได้ไม่อายหรอก บางทีเรามัน
ถ้าเจอคลาส1คลาส2ครับ อาวุธขั้น10แน่นอนครับ8ขั้น9ขั้น10แน่นอน
เดี๋ยวไม่ค่อยกระป๋อง
เลยผมไม่อยากขึ้น
เดินไปเห็น บอกที่หามจับกระป๋องแล้ว บางทีมันเดินเกาตูด แล้ววันไหนมันเมนมึงก็จะบอกไม่รู้ มึงดูอีกมึงแล้ว โอ้ยถ้าเพื่อนจริงๆมันได้ขนาดนั้นเลยนะ บางทีมันกินไม่แบบอมยิ้มอยู่เดินมาแบบ ปากแตกเลยอ่ะ ปากแตกเลยวันนั้นอ่ะ
นี่นั่นเอง
อีห่า มันจะกินของไม่
ดับเลยครับ อัว ครับ ของม่วงเยอะครับ แต่ว่า เซิร์ฟนี้สร้อยแพงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าได้อะไร เซิร์ฟนี้50ทูได้ เติมเฉพาะบัตรทูครับได้5,000 เพชร
ไม่เป็นไรเรามีพี่คนสวย
ครับ ดูของที่ได้มาครับ สร้อยแทบไม่หล่นเลยครับ ครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ มีเซิร์ฟมาใหม่นักฆ่า เซิร์ฟ5ครับ แต่ ผมอยู่ เซิร์ฟ4นะครับ ครับ งั้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ